สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็อยู่กับสกินใหม่ของตัว Baldum นะเป็นสกินระดับ limited เขียวนะคะ ที่สำคัญก็คือสกินนี้แจกฟรีด้วยนะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปมาดูวิธีรับสกินถาวรพร้อมกันเลยดีกว่านะทุกคนกดคลิกเข้ามาตรงนี้นะคะ จะเจอตรงนี้นะ ตรงนี้เลยคำว่าสกินฟรีกดคลิกเข้าไปเลย ก็จะเป็นสกินฟรีนะคะ เป็นสกินหมาเหล็กก็ให้เรามาทำการปลดล็อกนะคะ เหมือนเดิมนะ เข้ามาล็อกอินสะสมได้ไปอีก2แต้ม มันก็จะเปิดเป็นภาพอย่างนี้ให้เราเลยนะคะ นี่
ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ Golden เติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูกนะคะ แล้วก็สามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นนะคะ เติม ROV ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มีเกมมากมายต่างๆ ให้เลือกเติมนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าแอดไลน์ Golden เติมเกมต้องมีแอดนำหน้านะ แล้วก็ Facebook Fanpage Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะนะคะ บอกเลยว่าถูกคุ้มราคาประหยัดแน่นอน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย แล้วก็ต้องสะสมชิ้นส่วนนะคะ ให้ครบ 30 ชิ้นนั่นเอง แล้วก็เล่นเข้าโหมด 55 หรือจัดอันดับนะคะ จะได้ไปอีก 2 แต้มประมาณนี้นะ ถัดมาก็จะได้เป็นเล่นโหมดจับคู่กับเพื่อนนะคะ ก็จะได้เป็นบิจานแบบเช่าด้วย คือเร็วๆนี้แอบ spoil นะคะ มีสกินใหม่ตัวบิจานเข้ามาคืออลังการงานสร้างมาก เดี๋ยวไว้จะมารีวิวแล้วก็ spoil skin ให้ดูนะคะ พร้อมกับสกินใหม่อีกมากมาย แล้วก็เล่นโหมดจับคู่ด้วยตัวบิจานนะคะ ได้อีก 3 แต้มนะ ประมาณนี้ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด9 แต้มนะคะ เราสามารถซื้อตรงนี้ได้นะ เหรียญเธอกลับไปคืนดีกับเขานะคะ ก็คือ ROV เขาทำแคมเปญที่แบบแบบสมมติว่าเวลาเรามีเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างนี้ แล้วแบบเราก็ปลอบเพื่อน แล้วสุดท้ายเพื่อนก็กลับไปคืนดีอะไรประมาณนี้นะคะนั่นแหละ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจนะ สามารถซื้อได้ด้วยทองนะคะ 300 ทองเราลองกดซื้อไป นี่ก็จะเปิดเป็น 10 ชิ้นพอดี มันซื้อได้อีกปะเนี่ย ขอดูก่อนนะ ไอเทม เหมือนจำกัด ID ละ1ชิ้นนะคะทุกคน เหมือนจำกัด ID ละ1ชิ้น แค่นี้นะคะ ง่ายๆมาทำกิจกรรมตามที่เราบอกนะ แล้วก็ปลดล็อกให้มันครบอีก 30 ชิ้นตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสกินถาวรกันไปแบบฟรีๆเลยตรงนี้นะ ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะ มาทำการเล่นกิจกรรมเพื่อจะได้รับสกินฟรีไปพร้อมๆกันนะคะ เป็นการคืนความสุขนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามด้วยนะ